สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับปู Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนปูมี challenge นะคะที่จะทำก็คือเราจะไปติดตามชีวิตคุณแม่กันว่าชีวิตของแกในแต่ละวันเนี่ยแกทำอะไรบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังทำไข่ตุ๋นกินทุกคนใครใครเคยทำไข่ตุ๋นในหม้อทอดบ้าง บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนทุกคนต้องไปลองนะเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีดูดิ น่ากินมากเออใครที่ยังไม่เคยลองทำทุกคนต้องไปลองนะคะเพราะว่าอร่อยมากทุกคนอร่อยแบบอร่อยเลยแหละอืมนี่ทุกคนได้มาแล้วกลิ่นแบบโคตรหอมเลยนี่ดูไปค่ะทุกคนพร้อมแล้ววู้ หมวกอะไรวะ โอ้ทุกคนมันปิดหน้าหมดเลยอ่ะ เออ ดีเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ทุกคนเราจะมาปิดหน้าแบบนี้ไม่ได้ดูนะหมวก เสื้อกางเกง
เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงศาสตร์มันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่
แทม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  โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปกันเลย
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll. I don't wanna feel my mental broken home.
อันนี้คือสวน มะเขือเทศ
Let me alone.
แต่ว่าเรา
I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart.
มาถึงแล้วจ้า ไปกันทุกคน โอ้ แดดมากทุกคน นี่เลยจ้าคนที่เราจะมาติดตามชีวิตนะคะ
บายบาย
บ๊ายบายเลยเราไปใส่ไปจังบ๊ายบาย
บายบาย
แล้วก็สวัสดีค่ะเรามา
สวัสดีค่ะหลกต้นหอม
ถอน ถอนต้นหอม
หลกกับถอนก็คือกัน
นี่ทุกคนเป็นมัดใหญ่เป้งๆเลย เย้ทำผักเสร็จแล้วนะคะทุกคน และเราก็จะพาไปดูสวนข้าวโพดกัน ทุกคน เรามาเจอบักซิดา ใคร ใครรู้จักบักซิดาไหม บักซิดาคือบักฝรั่งนะคะทุกคน เอ้าพี่แอมมาถามบักซิดา
ไม่หมัก
ไม่ได้ไม้เท่ากับไม่ได้กินจ้า มันอยู่สูงเกิน เดินตามหลังคุณแม่ต่อยๆไป <laughs> ใช้ชีวิตแบบวิถีอีสาน
ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย
ชิวๆนี่แหละทุกคนมาติดตามชีวิตแม่คลิปหน้า อยากให้ปูกับแม่มาทำอะไรก็ คอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราเห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะแต่ว่าบางอย่างเราก็อาจจะยังทำให้ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าแม่ไม่ค่อยว่าง เราจะพยายามหาเวลาว่างของแม่ทำให้ได้
นี่มาถ่ายเสื้อมัสลี
มาค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงสวนแล้ว นี่สวนข้าวโพดของแม่ฉันใครอยากได้ข้าวโพดติดต่อมานะคะทุกคน ติดต่อมาได้เลยจ้า ทุกคนข้าวโพดของแม่
กำลังพ่อขายเลยนี่
ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อมาได้คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ <laughs> สวนใหญ่มากทุกคนมันมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ข้าวโพดเนี่ย
นี่มาพูดมาตามทางมัน ฟักใหญ่ๆ
เห็นทุกคนมาดู มันฟักใหญ่มาก ไหน โอ้โห ทุกคนแม่แม่เราเก็บมาเลยแม่
เก็บมื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละ นี่เห็นบอก มีตะลุกใหญ่ๆ
โคตรใหญ่อะทุกคนถ้าใครอยากได้อะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะทุกคนคือแบบสวนมัน
โอ้มาเอาต้นกกนี้เนี่ยลานี่นี่
ใหญ่มากแล้วมันก็กว้างมาก
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ฟักนี้แห้งง่าย
ฮะ ป๊าด ป๊าดเหรอ ใหญ่เกินต้าน
นี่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 นุ่มมานี่
ป๊าดทุกคน คือมันใหญ่มากอันนี้คือหน้าตาของเจ้าของสวนจ้ะคนอันนี้เขาขายกันที่โลละเท่าไหร่แม่
โลละสิบสองบาท
โลละสิบสองบาทเนี่ยทุกคนดูอุ้ยนี่แม่หักให้ดูแบบสดๆเลยจ้าใหญ่มากหน่วยมันคือใหญ่มากทุกคนหน่วยบัคคารี <laughs> มัน มันใหญ่เกินต้านทุกคนดูดิ ฟ้าทุกคนดู คือแบบ อลังการงานสร้าง พาด พาด หน่วยใหญ่มาก ไปออกค่ะทุกคนตรงมันคันคายมาก หมดแล้ว
คัน
หมดแล้วจ้า เอาเอาทางไหน
เบิ้งชนกระล่ำจันไป
จับดีๆเด้อ
ยกปลุมลงน้ำ
เอ๊ะทำไมเห็นหน้าเจ้าของ
โอ้ยป้าหกเนาะ กระเบิ้งนะกว่า
เฮ้ยอะไรอะแม่
บ่อปลา
บอกปักบอกกบบอก
บ่อปลา
แม่
บ่อปลา
เออไป
ชีวิตจัมโบ้
ฮะ
พันมันนะนะชีวิตจัมโบ้จ้า
ซื้อพันมัน ซื้อพันมัน
พันมัน
พันมัน
พันข้าวโพดไม่ใช่พันมัน
<laughs>
โอ้ยกะลำ
นี่ทุกคนอันนี้คือกระหล่ำของแม่นะคะจากที่วันนั้นน่ะน้องยังเล็กๆแต่วันนี้น้องใหญ่มากเลย โตแบบสุดๆไปเลยจ้าและที่สำคัญนะจ๊ะมีน้องตะงอยมาด้วย เนี่ย มีพริกมาด้วยจ้า คุณเจ้าของสวนว่ายังไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมว่าทำไมปลูกอะไรเยอะแยะจังเลย
ปลูกพริกด้วยจะอย่าเหยียบพริกเดี๋ยวเด้อ
<laughs> ไม่เหยียบดักค่ะ เห็นอยู่ค่ะ เห็นว่ากระได
เหยียบพริกไม่ได้นะคะมันหักมันจะตาย
ทุกคนก็วันนี้มาติดตามชีวิตแม่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> พามาดูหมักสลีแล้วก็มาดูหมักหออันผักหอมแล้วก็มาดูไอ้กระหล่ำด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากได้อะไรก็ติดต่อมาได้นะคะ แจกฟรีค่ะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอยากให้ปูกับแม่ทำอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลย